สวัสดีครับตอนนี้การต่อสู้ในเมืองเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงก็ดูเข้มข้นทางด้านคนที่ไม่ชอบรัฐบาลทหารพม่าก็บอกว่ากะเหรี่ยงยึดเมืองเมียวดีนี้ได้แล้วส่วนคนที่ยังยึดติดอยู่กับระบบอำนาจแบบเผด็จการแน่นอนว่าเชียร์ทหารพม่านะครับอันนี้ก็บอกว่าเมียวดียังอยู่ทหารพม่ายังไม่แพ้ทหารพม่ายังมีกำลังอีกหนึ่งกองพลความคิดแบบเผด็จการนะครับยอมรับความพ่ายแพ้นี่ไม่ได้พยายามบอกว่าทหารพม่าเอาคืนแน่และเสนอข่าวว่าทหารพม่าขนกำลังขนอาวุธเข้าพื้นที่ได้มากมายและแน่นอนตามสไตล์นะครับมีการเปรียบกองกำลังว่าทหารพม่ามีกำลังเท่านั้นเท่านี้ทหารกะเหรี่ยงมีกำลังเท่านี้พูดอย่างมั่นใจว่าทหารพม่าจะปราบกะเหรี่ยงได้อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับพวกนี้จะนิยมเผด็จการแต่ถ้าให้ไปอยู่ประเทศเผด็จการอย่างรัสเซียเกาหลีเหนือมันก็ไกลไปเอาใกล้ๆแบบพม่าก็ไม่ไปแล้วนะครับ ล่าสุดฐานทหารพม่าที่เป็นความหวังของเผด็จการในเมืองเมียวดีก็เรียบร้อยก็คือกองพันทหารราบที่สองเจ็ดห้าหรือว่าค่ายผาซอนะครับอันนี้ก็แตกพ่ายให้กับกะเหรี่ยงกำลังของทหารพม่าประมาณสองร้อยกว่านายได้ทิ้งฐานในช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับก็เรียบเรียบเคียงเคียงแถวชายแดนไทยเพราะว่าอยู่ใกล้สะพานมิตรภาพไทยพม่าอาจจะขอลี้ภัยอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับส่วนทางกะเหรี่ยงก็ยืนยันว่าตอนนี้ได้เข้าเคลียร์พื้นที่ในกองพันทหารราบที่สองเจ็ดห้าของพม่าแล้วเหมือนที่แอดมินได้พูดไว้เมื่อวานนะครับเครื่องบินพม่ามีข้อจำกัดเรื่องระยะทางการโจมตีทางอากาศก็ไม่ได้ผลนี้มากนักตอนนี้ต้องรอดูว่ากำลังเสริมของพม่าจะทำอย่างไรเพราะว่าได้ข่าวว่าส่งกำลังนี้มาแล้วแต่ว่ากองพันทหารราบที่สองเจ็ดห้านี้แตกพ่ายไปก่อนนะครับอาจจะมีการปรับแผน ตอนนี้ฝ่ายเผด็จการทหารพม่ามีการพูดกันถึงเรื่องทหารพม่าจะทำลายเมืองเมียวดีทิ้งเพราะว่าไม่สามารถเข้าไปควบคุมบริหารได้แล้วจะไม่ยอมให้กะเหรี่ยงนี้ได้ผลประโยชน์นะครับซึ่งมันก็ต้องคิดเพราะว่าเมืองเมียวดีเป็นเขตที่จีนนี้เข้ามาลงทุนถ้าไปทำลายของจีนอาจจะเป็นเรื่องได้มีคนหวังให้พม่านะครับทำลายเมืองเมียวดีทิ้งให้ราบเหมือนกับกาซาตอนนี้ก็เริ่มคุ้มคลั่งแล้วนะครับ แต่ฝ่ายต่อต้านทหารพม่าต้องทำความเข้าใจว่าโกกั้งก็รบในเขตของโกกั้งอารากันก็รบในเขตของอารากันแน่นอนว่ากะเหรี่ยงก็รบในเขตของกะเหรี่ยงนะครับมันยังห่างจากเขตของพม่าเยอะและดูแล้วไม่มีแผนเข้ายึดเนปิดอในตอนนี้ก็แสดงว่าทหารพม่าก็ยังมีอำนาจอยู่อันนี้ถ้าจะให้โกกั้งอารากันแล้วก็กะเหรี่ยงรบกับพม่าให้แตกหักโดยที่กลุ่มอื่นๆนี่ยืนดูแน่นอนว่าโกกั้งอารากันแล้วก็กะเหรี่ยงเนี่ยไม่เอาแน่เพราะเหมือนเอาเปรียบมากไปนะครับโกกั้งได้มีอิทธิพลในพื้นที่นี้ไปแล้วก็คงหยุดอยู่แค่นั้นตอนนี้ทางตอนเหนือนะครับ เค ไอ เอ ของรัฐกะชินอันนี้ก็มีข่าวว่ายึดเขตการค้ากับจีนได้แล้วก็คงอยู่แค่นั้นไม่ยกพลลงมาในปีดอแน่เพราะว่ามันยากไป มันต้องผ่านรัฐฉาน ซึ่งก็มีกองกำลังรัฐฉานเหนือ แล้วก็มีกองกำลังพม่าแบบหนาแน่น ทางเดียวก็คือต้องเคลียร์รัฐฉานก่อนนะครับ อันนี้ก็หมายความว่าทุกกองกำลังเนี่ยต้องร่วมมือกัน ล้มทหารพม่านี้ให้ได้ ก็คือโกกั้ง ว้า เมืองลา ตะอาง รัฐฉานเหนือ รัฐฉานใต้ ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้นี่อยู่แล้ว โกกั้งได้เขตอิทธิพลนี้ไปแล้ว ว้าเป็นเขตปกครองตนเองนี้ไปแล้ว เมืองลาก็เป็นเขตปกครอง เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนี้ไปแล้วไม่มีความจำเป็นต้องมาเจ็บตัว ปะลองกับรัฐชานเหนือ อันนี้ก็ได้เขตดูแลไปแล้วนะครับ ส่วนรัฐชานใต้ก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะไปกอบกู้อะไรได้ในตอนนี้ กลุ่มกองกำลังทางเหนือนะครับ ไม่ไปยึดเนปิดออยู่แล้ว ส่วนอารากันก็ต่อสู้ในรัฐยะไข่ต้องการมีสิทธิ์เหนือพื้นที่ที่เป็นแหล่งก๊าซและก็น้ำมัน การที่อารากันจะเดินหน้าไปยึดเนปิดอก็ไม่ง่าย และคิดว่าอารากันนี้ไม่ไปนะครับ ส่วนกะเหรี่ยงอันนี้ต้องอธิบายเพิ่มเติม ในตอนที่อังกฤษจะคืนเอกราชให้ บอกให้กะเหรี่ยงทำเขตแดนรัฐให้ชัดเจน แต่ว่ากะเหรี่ยงนี้ไม่ทำนะครับ พอพม่ามาแบ่งให้มันก็มีปัญหาได้น้อยไป กะเหรี่ยงมีปัญหาพื้นที่ทับซ้อนกับมอญทางตอนใต้ ทางตอนเหนืออย่างรัฐกะยา อันนี้กะเหรี่ยงก็ต้องการเช่นกันนะครับ ตอนนี้กะเหรี่ยงยึดเมียวดีได้ ก็เป็นแค่การนับหนึ่งนี้เท่านั้น ถามว่ากะเหรี่ยงจะยกพลไปยึดเนปิดอไหม ก็ไม่น่าจะไปนะครับ เพราะว่ากะเหรี่ยงเนี่ยต้องการสถาปนารัฐกอทูเลนี้เท่านั้น มันก็น่าเสียดายไม่น้อย อันนี้ถ้าทุกกลุ่มรวมตัวกันได้ แล้วก็สู้กับพม่าในตอนนี้ พม่านี่แพ้แน่ แต่มันไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าความต้องการของแต่ละกลุ่มนี้ไม่เหมือนกัน ส่วนรัฐบาลเงา เอ็น ยู จี ก็เป็นคนพม่า แม้ว่าตอนนี้จะมาร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ แต่ว่าตอนที่มีอำนาจก็ไม่ได้สนใจชาติพันธุ์นี้เท่าไหร่ มีหนำซ้ำก็ยังขึ้นบัญชีกลุ่มชาติพันธุ์นี้เป็นกลุ่มก่อการร้าย เอาจริงๆแล้วนะครับ ชาติพันธุ์ก็ไม่ไว้ใจ เอ็น ยู จี มีเพียงกองกำลังของรัฐชินเท่านั้นที่ไปทำสัญญากับ เอ็น ยู จี ซึ่งกำลังของรัฐชินเป็นกองกำลังเล็กไม่มีบทบาทนี้อยู่แล้ว ความต้องการของ เอ็น ยู จี ก็คือให้กลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยช่วยกันล้มรัฐบาลทหารพม่า แต่ว่าดูท่าทางแล้วนะครับ ชาติพันธุ์จะสู้อยู่เฉพาะในเขตของตัวเองนี้เท่านั้น ก็ถือว่าเป้าหมายของ เอ็น ยู จี ก็ยังยากอยู่ คนพม่าแม้ว่าจะไม่พอใจรัฐบาลทหารพม่า แต่ว่าคนพม่าก็เข้ากับชาติพันธุ์นี้ไม่ได้ นี่คือปัญหาของพม่านะครับ การจะล้มรัฐบาลทหารพม่าได้ ต้องมาจากคนพม่าเอง ไม่ใช่กลุ่มชาติพันธุ์ เรื่องของพม่ามันซับซ้อนนะครับ มันซับซ้อนยิ่งกว่าสูตรคณิตศาสตร์ มันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง มันยากกว่านั้น แต่ไม่ใช่ว่ามินอองไลจะไม่มีวันร่วง มันก็มีเช่นกันนะครับ อันนี้เราก็ต้องติดตามต่อไป